อ้าวมานั่ง
โอ้วันนี้นะทางทีมงานได้มาที่บ้านท่านผู้ใหญ่มนตรีนะครับ อ่าที่หมู่บ้านปากคลองนะหมู่สิบเอ็ด
มวกเหล็ก ตำบลมวกเหล็ก
อ่าตำบลมวกเหล็กให้หมู่สิบสองครับหมู่สิบสองโทษด้วย
หมู่สิบเอ็ด
เอียงเอียงเอียงหน่อย
สิบเอ็ดเหรอ
ครับหนึ่ง
สิบเอ็ดเหรออืม
หมู่สิบสองท่าเสา
พี่หงนะฮะคุณชวลิตนะครับ
เอียงเอียงไปทาง
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็เตรียมขนมจีนเอาไว้ต้อนรับนะครับวันนี้
ทำมาตั้งเมื่อเย็น
วันจันทร์ที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเวลาเที่ยงกว่าแล้วนะ
ครับบ่ายโมงกว่า
นะครับเอ้ยบ่ายแล้วบ่ายแล้วนะครับ
สิบนาที
โอเคครับขอบพระคุณผู้ใหญ่มากเลยนะ
ได้รับประทานอาหาร
ค่ะ
ผู้นำ เอ่อ
รับประทานอาหารเที่ยง
ตอนนี้มีคนชมอยู่ทั่วโลกผู้ใหญ่มีอะไรจะพูดเลยนะ
ก็ยินดีต้อนรับอาคันตุกะที่มาเยี่ยมเยียน
ยินดีต้อนรับนะ ครับ
ก็ยินดีต้อนรับสู่บ้านปากคลองตำบลมวกเหล็ก อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
บ้านอยู่ริมถนนเลยนะ
บ้านอยู่ติดคลองติดถนนติดเขาอะ
ไปวังม่วงก็ได้
ออกวังม่วงเขื่อนป่าสักสองเขื่อนนะครับ
ออก อ่าที่นี่เลยนะฮะ
แดนอุดมสมบูรณ์นะ
นะครับ
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแต่ไม่ได้ทำนา
อือฮึ ไม่ได้ทำนา
ทำแต่ไร่
ทำแต่ไร่ อ่า
โอเค
เอาเลยครับเอาเลยเนี่ยโอ้นี่
จะ
ยินดี
คลอง
ถามท่านว่าเป็นไง
ต้อนรับทุกท่าน
น้ำใส
ปุ๋ยได้เอาไปฉีดยังไงบ้าง
นี่จะถามแฟนเนี่ย
นะคะ
นี่เจ้าของปุ๋ยอะ
เป็นไงบ้างคะได้ฉีดแล้วเป็นไงบ้าง
ฮอร์โมนอะ
ฮอร์โมน
เขาก็ฉีดทั่วแหละแล้วไปให้บ้านมะกอเนี่ยยังไม่ได้ติดตามผลงาน
ดี
นะครับ
ค่าไปฉีดชวนชม
นี่ก็เป็นกิจกรรมนะของคนกล้าป่าเงาะ
แสดงว่าแรง
ความชื้นมันแรงนะ
นะครับ
เอาเพราะว่ามันต้องฉีด
ในการดูแลกัลยาณมิตร
บ
เนี่ยต้นไม้
นะครับ
างๆเลยนะ
เนี่ย
ทุกเรื่องเป็นเรื่องเดียวกันนะครับเราเชื่อมโยงนะครับไม่แยกส่วนไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตาม
แต่แต่ใบร่วงเดี๋ยวมันจะแตกใหม่นะ อ่าเดี๋ยวมันคือบางที
กูหายไป
นะครับอยู่ในโลก
เนี่ยถ้าใบ
สองอาทิตย์
นี้เชื่อมโยงกันหมดนะครับเป็นเรื่องเดียวกัน
ใบอื่นเนี่ย
บ้านฉีด
เป็นเรื่องเพื่อ
อะไรอย่าง
เพื่อสังคม
ถ้าฉีด
มะนาว
เพื่อ
เนี่ย
หลังบ้านเนี่ย
แล้ว
มนุษยชาตินะครับ
งาม
ถ้าใบร่วงเนี่ยแสดงว่ามันมีปัญหาคือมีโรคอยู่ในในในต้นไม้นั้น
เพื่อโลกนะฮะ อยู่เพื่อที่จะสร้างโลกให้สวยงามไม่ได้ตกเป็นทาสของ
แล้วมันจะแตกขึ้นมาใหม่หมดแล้วเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ของโลกไม่ได้ ปล่อยให้คนของโลกเข้ามามีอิทธิพลเหนือ
จะพาไปชม
แต่เราทำอย่างไรนะครับ
อ๋อได้ได้
เนี่ยบ้านเกาะนี้สิบกว่าหลัง
ทำอย่างไรจะช่วยสร้างโลกขึ้นมา
บ้านปลัดบ้านผอผมเอาไม่อยู่หมด
ค่ะ
เกาะเนี้ยสี่